สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนค่ะ คาบนี้ก็เป็นคาบคณิตศาสตร์นะคะ มาพบกับครู Miw เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ในเนื้อหาของบทที่แปด เรื่องปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมมุมฉากค่ะ โดยวันนี้ครูก็จะมาสอนนักเรียนเรื่องปริซึมค่ะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้รู้ว่ารูปเรขาคณิตแบบไหนที่เราเรียกกันว่าปริซึมแล้วก็ปริซึมนั้นมีกี่ชนิดด้วยกันค่ะ มาดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยค่ะ เรามาดูคุณสมบัติของปริซึมกันก่อนนะคะ ปริซึมเนี่ยมีคุณสมบัติที่สำคัญด้วยกันสองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งอ่ะ ข้อที่หนึ่งนั้นเขาบอกว่าปริซึมเนี่ยจะต้องเป็นทรงที่มีหน้าตัดหรือว่าฐานทั้งสองเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากัน หน้าตัดข้อที่หนึ่งอ่ะพูดง่ายๆก็คือปริซึมนั้นจะต้องมีหน้าตัดเท่ากันทุกประการ หน้าตัดคืออะไรอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ดูรูปนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมีรูปจริงๆให้นักเรียนดูอ่ะรูปนี้ รูปนี้ก็คือรูปนี้นะคะ นักเรียนดูที่มือครูค่ะ ก็คือรูปนี้หน้าตัดนั้นอ่ะให้นักเรียนนึกถึงก้อนเค้กอะค่ะ สมมุติว่าอ่ารูปเรขาคณิตรูปนี้เป็นก้อนเค้ก ถ้าเกิดว่าเรานำมีดมาตัด เดี๋ยวครูหามีดก่อนอ่ะสมมุติว่าอันนี้เป็นมีดนะ สมมติว่าถ้าเกิดว่าเรานำมีดมาตัดปึ๊บ อืมปึ๊บ เราก็จะได้ เราก็จะได้ขนมเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยม หน้าตัดก็คือหน้าที่เราเอามีดมาตัดนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม เห็นไหมคะ ตรงนี้ดังนั้นหน้าตัดของรูปนี้เนี่ยจึงเป็นรูปสี่เหลี่ยม โดยหน้าตัดนั้นจะมีสองข้างด้วยกันค่ะ ก็คือด้านนี้กับด้านนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นปริซึมหน้าตัดจะต้องมีขนาดเท่ากันทุกประการ ถ้าเกิดว่าด้านนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดเท่านี้หน้าตัดอีกข้างหนึ่งก็ก็ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ขนาดเท่ากันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นปริซึมได้ คุณสมบัติข้อที่หนึ่งก็คือหน้าตัดจะต้องมีขนาดเท่ากันทุกประการ สมบัติข้อที่สองที่สำคัญค่ะ ของปริซึมหน้าข้าง หน้าข้างก็หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก หน้าข้างก็คือหน้าที่อยู่ข้างๆอะค่ะ อันนี้เป็นหน้าตัดนะ หน้าข้างก็คือหน้าที่อยู่ข้างๆตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นปริซึมนั้นหน้าข้างทุกด้านเลยนะคะ จะต้องเอ่อเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ต้องเป็นมุมฉากด้วยนะนักเรียนเห็นไหมคะ นี่มุมทุกมุมมุมทุกมุมเป็นมุมฉากทุกทุกด้านเลย อ่าถ้าเกิดว่า เอ่อรูปเรขาคณิตที่เรากำลังพิจารณาเนี่ย ตรงตามคุณสมบัติทั้งสองข้อนี้จะได้ว่ารูปเรขาคณิตนั้นเป็นปริซึมค่ะ แล้วก็ปริซึมเนี่ยจะมีหลายชนิดด้วยกันโดย การเรียกชื่อของปริซึมเนี่ยจะเรียกตามหน้าตัดหรือว่าฐานนั่นเองค่ะอย่างเช่นรูปนี้นะคะรูปที่ครูถือเนี่ยจริงๆมันก็คือรูปนี้ อย่างเช่นรูปนี้หน้าตัดก็คือด้านนี้กับด้านนี้เห็นไหมคะหน้าตัดเนี่ยมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมดังนั้นปริซึมรูปนี้เนี่ยเขาจึงเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมค่ะอันนี้นะคะจะเรียกตามหน้าตัดถ้าหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเราก็จะเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ มาดูต่อไปค่ะอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเรียกชื่อแล้วนะคะ อ่าอันที่หนึ่งเขาบอกว่าหน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมถ้าหน้าเกิดว่าหน้าตัดหรือว่าฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมเราจะเรียกปริซึมนั้นว่าปริซึมสามเหลี่ยมมาดูตัวอย่างจริงๆกันค่ะ อ่าอันนี้นักเรียนดูที่มือครูค่ะ นักเรียนดูหน้าตัดค่ะ ตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม นี่หน้าตัดฝั่งนี้นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมนี่ถ้าเรามีดมาตัดปุ๊บ มาตัดปุ๊บสมมติว่าเป็นเค้กนะมาตัดปุ๊บเราก็จะได้ว่าหน้าตัดนั้นที่เรากำลังตัดเนี่ยเป็นรูป สามเหลี่ยมมาดูอีกฝั่งค่ะอีกฝั่งก็เป็นรูปสามเหลี่ยมมีขนาดเท่ากัน ทุกประการเท่ากันนะคะหน้าตัดเท่ากันทั้งสองฝั่งทุกประการ แล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่มันจะเป็นปริซึมได้ก็คือหน้าข้าง หน้าข้างจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกด้านเห็นไหมคะนักเรียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกด้านเลย ดังนั้นปริซึมอันนี้ที่มีหน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมนั้นเราจึงเรียกมันว่าปริซึมสามเหลี่ยมอันนี้นะคะปริซึมสามเหลี่ยม ถัดไปอันที่สองถ้าหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมซึ่งครูก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะนี้อันนี้ ต่อไป ถ้าหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยมจะเรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยมอ่ะครูมีตัวอย่างจริงๆให้ดูด้วย ดูที่มือครูนะคะอันนี้ หน้าตัดนี่ครูมีเค้กหนึ่งก้อนเป็นแบบนี้หน้าตัดอ่ะนักเรียนก็ลองดูถ้าเกิดว่าเราหันมาปุ๊บ มันจะได้เป็นกี่เหลี่ยมคะห้าเหลี่ยม ดังนั้นหน้าตัด จึงเป็นรูปห้าเหลี่ยมโดยหน้าตัดฝั่งนี้เป็นรูปห้าเหลี่ยมขนาดเท่านี้อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรูปห้าเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากัน หน้าตัดเป็นรูปห้าเหลี่ยมเท่ากันทุกประการ คุณสมบัติข้อที่สองของปริซึมก็คือหน้าข้างจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนดูหน้าข้างค่ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกด้านเลยไหมคะ อ่าดังนั้น รูปเลขาคณิตรูปนี้เป็นปริซึมโดยเขาจะเรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยมค่ะ เพราะว่าหน้าตัดเป็นรูปห้าเหลี่ยม ถัดไปมาดูอีกสักตัวอย่างค่ะ ถ้าหน้าตัดเป็นรูปหกเหลี่ยมจะเรียกว่าปริซึมหกเหลี่ยมของจริงเป็นยังไงมาดู นี่ รูปนี้ นักเรียนดูหน้าตัดค่ะ ด้านนี้เป็นรูปหกเหลี่ยมขนาดเท่านี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรูปหกเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันค่ะ คุณสมบัติข้อที่หนึ่งของที่ที่จะเป็นปริซึมได้ก็คือ หน้าตัดจะต้องมีขนาดเท่ากัน คุณสมบัติข้อที่หนึ่งผ่านดังนั้นอ่ะมาดูคุณมาดังนั้นมาดูคุณสมบัติข้อที่สองต่อ คุณสมบัติข้อที่สองของปริซึมก็คือ หน้าข้างจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกด้าน อ่าแม่นักเรียนดูค่ะ หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกด้าน ดังนั้นรูปนี้เป็นรูป เอ่อเป็นปริซึมโดยเขาเรียกว่าปริซึมหกเหลี่ยมค่ะ เพราะว่าหน้าตัดเป็นรูปหกเหลี่ยม แบบนี้นะคะ อ่ะลองลองเราลองมาทดสอบดูค่ะ รูปนี้ รูปนี้นักเรียนลองดูว่าเป็นปริซึมไหมรูปนี้ค่ะ เป็นปริซึมไหมคะรูปนี้อ่ะมาดูหน้าตัดก่อน หน้าตัดปุ๊บด้านนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีขนาดเท่ากันเลย มาดูต่อไปคุณสมคุณสมบัติข้อที่หนึ่งผ่านแล้วนะ หน้าตัดมีขนาดเท่ากัน คุณสมบัติข้อที่สองก่อนที่จะเป็นปริซึมได้ก็คือ หน้าข้างจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกด้าน นักเรียนดูหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกด้านเลยนะคะ ดังนั้นคุณสมบัติข้อที่สองก็ผ่าน ดังนั้นรูปนี้จึงเป็นปริซึม โดยเราจะเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมค่ะ เพราะว่าหน้าตัดของมันเป็นรูปสี่เหลี่ยม นี้นะคะ นี่คือปริซึมสี่เหลี่ยม อ่ะต่อไปลองมาทดสอบดูอีกรูป รูปไหนดีอ่ะรูปนี้ดีกว่า รูปนี้นักเรียนลองดูว่ารูปนี้เป็นปริซึมไหมคะ รูปนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นปริซึมได้จะต้องมีคุณสมบัติสองข้อด้วยกัน ทบทวนนะ ข้อที่หนึ่งหน้าตัดจะต้อง มีขนาดอ่ะเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากัน ข้อที่สองหน้าข้างจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยม มาดูรูปนี้ค่ะ รูปนี้มาดูหน้าตัด ตัดยังไงดี เอ๊ะ งง ไหนคือหน้าตัด ปึ๊บปึ๊บ อ๋อ ด้านนี้เป็นหน้าตัดแล้วกัน ด้านนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมอ่ะ หกเหลี่ยม หกเหลี่ยม ถ้าเกิดว่าเราเลือกด้านนี้เป็นหน้าตัดนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็ต้องเป็นหน้าตัดอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามปุ๊บ เป็นรูปหกเหลี่ยมไหมเนี่ย แหลมขนาดนี้เนี่ย มันไม่ใช่หกเหลี่ยม คุณสมบัติข้อที่หนึ่ง ของปริซึมก็คือหน้าตัดจะต้องมีขนาดเท่ากัน แต่เนี่ยมันไม่เท่ากันแล้ว ดังนั้นรูปนี้จึงไม่ใช่ปริซึมนะคะ เพราะว่าหน้าตัดมีขนาดไม่เท่ากัน หรือบางคนอาจจะสังเกตแบบนี้ก็ได้ค่ะ รูปนี้ไม่เป็นปริซึมเพราะว่าหน้าข้าง นักเรียนดูหน้าข้าง ถ้าเกิดว่าเป็นปริซึมเนี่ยหน้าข้างจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แต่เนี่ยหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากไหมเนี่ย ไม่ใช่นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่ปริซึม เพราะหน้าข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ใครจะให้เหตุผล อ่า แบบที่หนึ่ง หรือใครจะให้ผลแบบที่สองก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองแบบ ต่อไปมาดูรูป รูปนี้ต่อ รูปนี้ทรงกระบอกนะคะ ถ้าเกิดว่ารูปนี้เป็นปริซึม จะต้องมีคุณสมบัติที่ว่า หนึ่ง หน้าตัดมีขนาดเท่ากัน สอง หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มาดูหน้าตัดก่อนปุ๊บ เป็นรูปวงกลม ฝั่งนี้ก็เป็นรูปวงกลม เท่ากันทุกประการ ดังนั้นคุณสมบัติข้อที่หนึ่งผ่านค่ะ ต่อไปคุณสมบัติข้อที่สอง หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจริงไหม มาดูหน้าข้าง มีด้านไหนที่เป็นเหลี่ยมไหมเนี่ย ไม่มีเลยนะคะ ดังนั้น หน้าข้างของอันนี้เนี่ย รูปนี้ทรงกระบอกเนี่ย หน้าข้างไม่เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นรูปนี้จึงไม่ใช่ปริซึมนะคะ ถัดไปรูปไหนอีกอ่ะรูปนี้ทรงกรวย มาดูหน้าคุณมาพิจารณาก่อนว่า เออมันเป็นปริซึมไหมนะคะ โดยพิจารณาสมบัติข้อที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นปริซึมหน้าตัดจะต้องเท่ากัน วงกลม อีกฝั่งหนึ่งเป็นวงกลมไหม ไม่ใช่นะคะ คุณสมบัติข้อที่หนึ่งก็ไม่ผ่านซะแล้ว ดังนั้นรูปนี้จึงไม่ใช่ปริซึม เพราะหน้าตัดมีขนาดไม่เท่ากัน หรือบางคนอาจจะให้เหตุผลว่ารูปนี้ไม่เป็นปริซึม เพราะหน้าข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้ แน่ดูค่ะ ไม่หน้าข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเลยนะคะ ต่อไปมาดูรูปนี้ รูปนี้เป็นปริซึมไหมเอ่ย นักเรียนลองสังเกตรูปนี้ค่ะ รูปนี้เนี่ย ด้านทุกด้าน ด้านทุกด้านนะคะ มันเป็นรูปเต๋าแบบนี้เนี่ย ด้านทุกด้านเนี่ยมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทุกด้านเลย อ่ะครูจะจับรูปนี้ตั้งแบบนี้ ดูหน้าตัดค่ะ หน้าตัดปุ๊บ ครูให้ด้านนี้เป็นหน้าตัดนะคะ ด้านนี้เป็นหน้าตัดที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มาดูหน้าตัดอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากัน ดังนั้นคุณสมบัติข้อที่หนึ่ง หน้าตัดมีขนาดเท่ากัน คุณสมบัติข้อที่หนึ่งผ่าน ต่อไปมาดูว่าหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากไหม ถ้าหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงว่ารูปนี้เป็นรูปบาศก์นะคะ เอ้ยเป็นเอ่อปริซึมนะคะ มาดูหน้าข้างค่ะ หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกด้านเลย ดังนั้นรูปนี้จึงเป็นปริซึมเช่นกันค่ะ โดยปริซึมแบบนี้ที่มีด้านทุกด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เนี่ย เราจะเรียกได้อีกชื่อหนึ่งว่าลูกบาศก์นะคะ ลูกบาศก์ เนี่ยเขาเรียกว่าลูกบาศก์ แต่ลูกเต๋าเนี่ยเขาเรียกว่าลูกบาศก์นะคะ ต่อไปเราลองมาดูรูปกันบ้าง ถ้าเกิดว่าไอ้รูปพวกนี้เนี่ยพวกนี้เนี่ย มันอยู่ในหนังสือเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ อันแรกปริซึมสามเหลี่ยม ดูหน้าตัด หน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยม ด้านหน้าข้างทุกด้านเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมทุกด้านนะคะ ดังนั้นรูปนี้เขาเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยม รูปจริงๆมันก็คือรูปนี้นะคะ ต่อไปปริซึมสี่เหลี่ยม นี่คือรูปจริงๆมันก็คือรูปนี้ หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเท่ากันทุกประการด้านข้าง ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ จึงเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยม ต่อไปลูกบาศก์นี่ก็คือรูปนี้นะคะ รูปนี้เลย ก็คือมีด้านทุกด้านเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดเท่ากัน ต่อไปปริซึมห้าเหลี่ยม ก็คือรูปนี้จริงๆมันก็คือรูปนี้นะคะ หน้าตัดเป็นรูปห้าเหลี่ยม หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากทุกด้าน พออยู่ในหนังสือหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปค่ะอ๋อหมดแล้วอ๋อหมดแล้วนะคะ อ่าเนื้อหาของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วก็ให้นักเรียนลงมือทำใบงานหน้าที่สองค่ะ มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มันจะตรงกับหมายเลขหน้า เก้าสิบเก้า แต่นักเรียนอย่าทำในแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนมาทำในใบงานที่ครูแจกให้ นักเรียนดูค่ะ ว่าเขาให้ทำอย่างไร เขาบอกว่ารูปเลขาคณิตสามมิติต่อไปนี้ เป็นปริซึมหรือไม่ ให้ขีดเครื่องหมายถูกในวงกลม ถ้าเป็นปริซึมให้ระบุชนิดด้วยว่า อ่า เป็นปริซึมชนิดใด ถ้าไม่เป็นปริซึมก็ให้ระบุให้ระบุเหตุผลด้วย เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างสักสองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง มาดู อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นปริซึมจะต้องมีคุณสมบัติสองข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง หน้าตัดจะต้องมีขนาดเท่ากันทุกประการ ข้อที่สอง หน้าข้างจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ มาดูหน้าตัดก่อน หน้าตัดก็คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเหลี่ยมเท่ากันทุกประการเลย คุณสมบัติข้อที่หนึ่งผ่าน คุณสมบัติข้อที่สอง หน้าข้างจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนดูหน้าข้างค่ะ เขาทำเส้นปะมาให้แล้ว จริงๆมันก็คือรูปนี้นะคะ หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกด้าน ดังนั้นรูปนี้จึงเป็นปริซึมค่ะ เป็นปริซึมเรียกว่าปริซึมห้าห้าเหลี่ยม เราก็เขียนไปเลยปริซึม เรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยม อ่าเสร็จไปหนึ่งข้อแค่นี้เองค่ะ ต่อไปสอง สาม สี่ทำเองมาดูข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้านี้เป็นปริซึมไหมนะ ถ้าเกิดว่าเป็นปริซึมข้อที่หนึ่งหน้าตัดจะต้องมีขนาดเท่ากันทุกประการ ข้อที่สองหน้าข้างจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นนะคะ มาดูหน้าตัดก่อน ข้อนี้หน้าตัดมันจะอยู่ด้านบนกับด้านล่างค่ะ หน้าตัดเนี่ยมันเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกัน แต่ขนาดของสามเหลี่ยมไม่เท่ากันค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นปริซึมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นสามเหลี่ยมก็ต้องมีขนาดเท่ากัน แต่ข้อนี้มันไม่เท่ากัน ดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่ปริซึม ไม่เป็นปริซึม เพราะหน้าตัดมีขนาดไม่เท่ากัน หรือบางคนจะให้เหตุผลแบบนี้ก็ได้ค่ะ นักเรียนดูหน้าข้างค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นปริซึมหน้าข้างจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เนี่ยหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากไหม ไม่ใช่ มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ หรือบางคนอาจจะตอบว่าไม่เป็นเพราะหน้าข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้ จะให้เหตุผลไหนก็ได้นะคะ ข้อนี้ครูจะตอบว่าไม่เป็นเพราะ หน้าตัด มีขนาด ไม่เท่ากัน อ่า เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จหนึ่งข้อ แล้วอีกสามข้อให้นักเรียนทำเองนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูแล้วด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ส่งถ่ายรูปส่งให้ครูในโน้ต แล้วก็วันศุกร์เนี่ยให้นำใบงานเนี่ยมาส่งด้วยนะคะสำหรับเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครูก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ